ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเกจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสุขรานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันขอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนสงกรานต์ดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เฮ้ย สงกรานต์นี่ร้อนนะ
อืมร้อนว่ะ
เรา คงออกไปบินโดรนไม่ได้แน่เลยว่ะอากาศร้อนๆแบบเนี้ยเราจะดูแลโดรนยังไงดีวะ
อ๋อหนึ่งเลย อากาศร้อนเงี้ย
เออ
เราไม่ควรบินแล้วจะบินจริงๆนะ แบตเราไม่ควรร้อนเกินสี่สิบองศา
ก็ควรแบกน้ำหนักน้อยลงปะ
ใช่เราควรพอน้ำหนักหน่อยหนึ่งจากปุ๋ยลูกหนึ่งเนี่ยของทีสี่สิบเราอาจจะเหลือสักสี่สิบ
สี่สิบกิโลจากลูกหนึ่งห้าสิบกิโลเหลือสี่สิบกิโลใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้คำแนะนำจากนายนี่ไม่ได้เอาข้อคิดดีๆแบบนี้นะ งั้น เราไปทำงานบินโดรนกันดีกว่า
ไป
สงกรานต์นี้พี่ๆนักบินท่านใดเดินทางกลับภูมิลำเนา ขอให้พี่ๆนักบินทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเดินทางโดยปลอดภัยไม่ดื่มแอลกอฮอล์เมาไม่ขับครับผม
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครับ